สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม ปี 2025 ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ผ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 100 ข้อที่ 1 ถึง 3 มีใจความดังนี้ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์จงปฏิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดีจงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลง จงรู้เถิดว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า คือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลาย และเราก็เป็นของพระองค์ เราเป็นประชากรของพระองค์ เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ พระคัมภีร์ในเช้านี้นะคะ เป็นการเชิญชวนให้เราที่เป็นมนุษย์ที่มีชีวิตและให้ชาวโลกทั้งสิ้นนะคะสรรเสริญพระเจ้านะคะเป็นบทเพลงสดุดีสำหรับการขอบพระคุณนะคะก็ได้หนุนใจนะคะและก็เป็นคำสั่งนะคะจากพระเจ้าก็คือแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์นะคะคือเราจะร้องออกพระนามของพระเจ้าแด่พระเจ้าผู้เดียวนะคะและได้พูดเกี่ยวกับว่าจงปฏิบัติหรือนมัสการพระยาเวห์ด้วยความยินดีนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเราจะเห็นชัดที่เราทำทุกวันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะเราก็จะไปหาพระเจ้าไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรนะคะไม่เพียงแค่เราเน้นย้ำตรงนี้เท่านั้นนะคะในชีวิตประจำวันของเราเราก็สามารถที่จะคิดถึงพระคุณของพระเจ้าได้อย่างสม่ำเสมอนะคะไม่เพียงแค่เราไปนมัสการร้องเพลงที่โบสถ์นะคะเราสามารถอยู่ที่บ้านแล้วก็ใช้มือถืออินเทอร์เน็ตเชื่อว่าทุกคนมีนะคะเราสามารถเปิดฟังเพลงนมัสการของคริสเตียนได้นะคะเราก็ร้องสรรเสริญไปด้วยแล้วก็คิดถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ช่วยเหลือตั้งแต่วันที่เรารู้จักพระเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้นะคะที่สร้างชีวิตเรามาเพื่อที่เราจะสรรเสริญพระองค์นะคะทำไมเราต้องนมัสการพระเจ้านะคะข้อถัดไปก็จะพูดถึง จงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลงนะคะและจงรู้เถิดว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้า คือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราก็เป็นของพระองค์เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์นะคะได้พูดถึงว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์เป็นพิเศษกว่าสิ่งอื่นใดนะคะเพราะว่ามนุษย์เท่านั้นที่มีจิตวิญญาณพระเจ้าอยากจะให้ ด้านร่างกายของเราและจิตวิญญาณของเรานมัสการสรรเสริญพระองค์ด้วยความ ยินดีนะคะ อยากจะเชิญชวนพี่น้องแบบนี้นะคะทุกครั้งที่ นมัสการพระเจ้าไม่ว่าที่บ้านหรือที่คริสตจักรนะคะหรือการเข้ากลุ่ม ย่อยต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุรุษกลุ่มสตรีอนุชนยุวชน ทีม ผู้สูงวัย ก็ตามนะคะ ทุกครั้งที่เราจะนมัสการพระเจ้าเราก็ สำรวจหรือ <coughs> ทบทวนจิตใจของเราก็คือท่าทีของเรา เรามีท่าทีที่สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าไหมนะคะ เรามีหัวใจที่อยากจะนมัสการพระเจ้าด้วยความยินดีจริงๆไหม เราจะ ขอบพระคุณพระเจ้าด้วยใจ จริง ด้วยความจริงใจด้วยความยินดีอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าพูดถึง มนุษย์ อาจารย์อาจจะมองไม่เห็น ภายใน จิตใจของพี่น้องนะคะแต่พระเจ้าทรงทราบทุกสิ่ง ขณะที่พี่น้องคิด จะพูดออกมาพระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งแล้วนะคะถ้าเราอยากจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงรอบรู้เป็นอย่างไรถ้ามีเวลาก็ลองไปอ่านหรือลองไปเปิดฟังในสดุดีบทที่139นะคะเป็นภาพที่น่ารักมากที่พระเจ้า ทรงรักเราเป็นพระเจ้าที่ทรงรู้จักเราเป็นอย่างดี ในร่างกายของเราทุกส่วนนะคะขอพระเจ้าที่จะนำเราวันนี้ และอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะเราก็ สำรวจ จิตใจของเราว่า เวลาที่นมัสการพระเจ้าเนี่ย ตัวเรากับพระเจ้านะคะไม่ต้องไปสนใจผู้อื่นในณตอนนั้นนะคะไม่ต้องไปสนใจว่าอุ๊ยคนนั้นจะใส่รองเท้าสีอะไรใส่เสื้อสีอะไรแต่งตัวยังไงเหมาะสมหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่คอยมาตัดสินคนอื่นนะคะ ขอให้เราที่จะมีท่าทีที่สัตย์ซื่อ และนมัสการพระเจ้าด้วยความจริงใจและยินดีนะคะถ้าหากพี่น้องได้มีส่วนรับใช้ขอให้เรารับใช้พระเจ้าด้วย หัวใจที่ยินดี นะคะไม่ว่าจะด้านการต้อนรับหรือในด้านการทำอาหารหรือในด้าน การดูแลการเข้าออกการจอดรถนะคะนี่คือบุรุษก็เชี่ยวชาญมากในด้านนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะนำพี่น้องทุกๆคนนะคะที่เราเองก็จะรู้จักพระเจ้าพระบิดาของเราและเราจะทำสิ่งที่ดีเพื่อพระนามของพระเจ้าและเรายินดีที่จะพัฒนาชีวิต ในด้านความเชื่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้ดีขึ้นเพื่อที่จะสามารถเป็นพระพรให้กับผู้อื่นอีกมากมายนะคะ จะเห็นหลักๆพระเจ้าของเรานะคะที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะก็คือ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นพระเจ้าที่ทรงครอบครองทุกสิ่ง อันนี้คือสิ่งที่ พระเจ้าของเรา ทำได้องค์เดียวนะคะซึ่งเราไม่สามารถ ทำได้ตัวอย่างเช่นพระเจ้าทรงอยู่เหนือ การ ภัยพิบัติต่างๆหรือ น้ำท่วมนะคะพระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้นะคะพี่น้องจำได้ไหมคะมีตอนที่พระเยซูห้ามพายุนะคะ พระคัมภีร์ยืนยันว่าพระเยซูสามารถ สยบทุกอย่างได้นะคะ และเราจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งดูสวยงามในวันเวลาของพระเจ้านะคะ ตอนนี้เราอาจจะ ไม่เห็นสิ่งสวยงามนั้นทั้งหมดนะคะขอพระเจ้าทรงนำในระหว่างที่เราเดินทาง นี้ขอให้เราที่จะ ยึดมั่นในตรงนี้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองพระเจ้าช่วยเราได้นะคะ และอย่างที่สองก็คือ เป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม และสัตย์ซื่อนะคะตัวอย่างเช่นเมื่อเราทำสิ่งที่ดีนะคะแน่นอนว่าจะมีคนที่ไม่ชอบเรา ยิ่งรู้ว่าเราเป็นคริสเตียนเรามีความรักบางคนจะเอาเปรียบเรานะคะ และหลายๆครั้ง ด้วยความรักที่เราได้ รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้ามาก็จะมีความเห็นใจผู้อื่นนะคะตัวอย่างเช่นเห็นพี่น้องบางคนอ่อนแอนะคะด้วยความเป็นพี่น้องในพระเยซูคริสต์เรามี พ่อองค์เดียวกันมีพระบิดาองค์เดียวกันเราเป็นพี่น้องกันนะคะด้วยความเป็นห่วง เราก็อาจจะทักไปหนุนใจ ด้วยใจรักนะคะ แต่ณตอนนั้นเขาอาจจะไม่ต้องการคำหนุนใจ เขาไม่ต้องการความหวังดีของเรานะคะ เราอาจจะโดนด่านะคะ เราอาจจะ ถูกคนอื่นดูถูก แต่เรา ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยด้วยใจที่ถูก ด้วยท่าทีที่ถูกต้องนะคะเราทำเพราะเราเป็นห่วงเราอยากจะอธิษฐานเผื่อเราอยากจะรู้ว่า เขาต้องการคำอธิษฐานเผื่อที่ตรงจุดในณตอนนั้นอย่างไรนะคะ ณตอนนั้นเราอาจจะโดนด่าแต่พอเวลาผ่านไปนะคะพระเจ้าก็จะสอนและจะนำเขาผ่านคำอธิษฐานเผื่อของเรานะคะและเขาจะเห็นสิ่งที่เราทำเพื่อ เขา เขาจะเห็นสิ่ง ที่เรามีต่อเขาในด้านของ ความห่วงใยที่เรามีให้นะคะ เราจะเห็นได้ ว่าพระเจ้ายุติธรรมนะคะคนที่เคยด่าเราในณตอนนั้นน่ะ เมื่อพอเขา มีสติแล้วหรือพอเขาเข้มแข็งตั้งตัวได้แล้วเนี่ยพอเวลาผ่านไปนะคะพระเจ้าก็ ให้เขาเห็นว่าเขามีพี่น้องที่รักเขาเห็น ห่วงใยเขานะคะโดยคนคนนั้นเนี่ยทักมาขอโทษเรานะคะเห็นได้ว่าพระเจ้าที่เรานมัสการเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อจริงๆนะคะพี่น้องขอให้เราที่จะนมัสการพระเจ้าองค์นี้ตลอดชีวิตของเรา ก็อย่างที่ได้บอกไปนะคะก็เวลาเรานมัสการพระเจ้าทุกครั้งเราก็ ถามตัวเองเราจะนมัสการพระเจ้า ด้วยใจที่ฝืนใจหรือว่าด้วยความยินดีนะคะถ้าเราทำทุกสิ่งด้วยความฝืนใจนะคะก็จะไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เราทำด้วยหัวใจที่ยินดีนะคะ เราทำถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะพระเจ้าก็ชอบคนที่ทำเพื่อ พระองค์ด้วยความยินดีด้วยความจริงใจนะคะขอพระเจ้านำที่พระคำในเช้านี้ที่เราจะคิดใคร่ครวญอีกทีนะคะที่ เราจะนมัสการและปฏิบัติพระองค์ด้วยความยินดี และ ข้าพเจ้าอยากจะขอบคุณพี่น้อง ที่สนับสนุนในด้านคำอธิษฐานเผื่อนะคะเพราะว่าการรับใช้เนี่ยเหมือนเป็นการสู้รบฝ่ายวิญญาณนะคะเราไม่เห็นวิญญาณชั่วร้ายต่างๆที่คอยขัดขวางข่าวประเสริฐนะคะ แต่ทุกอย่างก็จะ ผ่านไปอย่างราบรื่นแล้วก็ สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่น้องที่คอยสนับสนุน และอธิษฐานเผื่อและขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจข้าพเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนค่าเดินทางนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนที่ มีส่วนร่วมรับใช้กับข้าพเจ้าที่ห้วยมะเฟืองในด้านต่างๆนี้นะคะและขอพระเจ้าเมตตานะคะที่เราจะอธิษฐานเผื่อต่อไปขอให้ ชุมชนนั้นได้รับความรอด เพื่อที่พวกเขาจะสรรเสริญนมัสการพระเจ้าที่เป็นเจ้าของชีวิตของพวกเขานะคะ เหมือนที่เรารู้ละ แต่พวกเขายังไม่รู้ว่า พระเจ้าเที่ยงแท้คือ พระเจ้าองค์ไหนนะคะ ขอพระเจ้านำนะคะ เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้านี้ ที่เชิญชวนหรือหนุนใจให้เราที่จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยความยินดี การปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราก็จะทำด้วยความยินดีถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะพระเจ้าต้องการหัวใจที่ยินดีทำเพื่อพระองค์ พระเจ้าต้องการหัวใจของเราที่จะนมัสการพระองค์เพียงผู้เดียว เพราะพระเจ้าสร้างเรามาเป้าหมายให้เรานมัสการพระองค์และให้เราที่จะมีชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณที่เติบโตและเพื่อที่จะสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งกันและกัน อธิษฐานขอบคุณพระองค์ขอฝากในตลอดทั้งวันนี้ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดเราจะทำทุกสิ่ง ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยความยินดี อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำที่หนุนใจให้เรามีชีวิตที่จะนมัสการสรรเสริญพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน